สำนักงานขนส่ง
เอาโทษแทนนี่มาเจอแทนข้างบน
นี่ครับ สีม่วงๆอย่างนี้ไม่ใช่ซุปเปอร์ชิปนะครับ ไม่ใช่ธนาคารไทยพาณิชย์ด้วยนะครับ อ่าแต่เป็นสำนักงานขนส่งจังหวัดภูเก็ตนะครับ นี่ สีม่วงนะครับ จริงๆมีทุกสีทุกลายนะครับ แต่นี่จัดมาเป็นสีม่วงครับ โอ้โห ก็จะเสร็จแต่ละขั้นตอนครับ นี่ทางงานเหล็กด้วยครับนั่นนะโค้งใหญ่มากเลยครับ ขนาดห้าคูณสิบนะครับ ขนาดห้าคูณสิบนะครับ สั่งมาได้ทุกสีทุกลายเลยนะครับ ทุกขนาดเลยไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ว่าเป็นผ้าใบนะครับ เป็นกันสาดนะครับ งานโครงหลังคางานเหล็ก งานผ้าใบกันสาดนี่รับหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์นะครับ เป็นกันสาดเป็นผ้าใบ ที่ใช้ผ้าใบเป็นหลักนี่ทำได้หมดครับ หลังคาก็ทำได้นะครับเมทัลชีทนี่ครับ นี่ทุกสีทุกลายครับ เลือกมาได้เลยนะครับ